พ่อขุนผาเมืองก็คือวีระกษัตริย์ หรือว่ารัฐบุรุษแห่งรัฐสุโขทัยผู้ที่ ทำให้ก่อกำเนิดสุโขทัยเนี่ยเป็นรัฐอิสระที่เป็นรัฐอิสระเลยเป็นคือมีความเป็นแบบไม่ขึ้นตรงกับใครละหลังจากนั้นก็มีการสถาปนาราชวงศ์พระร่วงขึ้นมา โดยที่พระองค์นี้ก็เป็นผู้เสียสละไม่ยอมรับตำแหน่งปกครองสุโขทัยเนาะ ทีนี้ความเป็นมาของพระองค์ท่านก็ยังคลุมเครือว่าพระองค์ท่านไปที่ไหนต่อหลังจากการมอบ ตำแหน่งกษัตริย์ให้แก่พ่อขุนบางกลางหาวก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นั่นแหละ ช่วยสรุปสมมุติฐาน 5 ข้อให้หน่อยว่า หลังจากนี้ พ่อขุนผาเมือง ไปไหนต่อ 5 ข้อ จะจบละ
อาจารย์ไซตามะแม่ปริกจะสรุปสมมุติฐาน 5 ข้อเกี่ยวกับเส้นทางของพ่อขุนผาเมือง หลังจากสถาปนาพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ขึ้นครองราชย์นะคะ 1. เผาเขียว พระองค์เสด็จกลับไปปกครองเมืองราชตามเดิม 2. พระองค์เสด็จไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาทางภาคเหนือ 3. พระองค์ขัดแย้งกับพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 และถูกลอบปลงพระชน 4. เดอ พระองค์เสด็จไปปกครองเมืองละโว 5. พระองค์ใช้ชีวิตอย่างสงบเพื่อปฏิบัติธรรมครับ
ใช้ชีวิตอย่างสงบก็คือว่าเป็นที่ปรึกษาอยู่ในเมืองศรีสัชนาลัยนั่นแหละถูกไหม
อาจารย์ไซตามะมีความเป็นไปได้ว่าพระองค์ท่านใช้ชีวิตอย่างสงบ เพื่อปฏิบัติธรรมในเมืองศรีสัชนาลัยค่ะ
โอเค เราก็พูดถึงประเด็นของ รัฐบุรุษแห่งสุโขทัยก็คือแห่งอาณาจักรของคนไทยเราเนี่ยนะครับ เป็นหนึ่งในพระมหากษัตริย์ที่ควรได้รับการยกย่อง แล้วก็ อีกหนึ่งพระองค์ท่านเลยนะครับ ที่หลายคนที่ยังไม่รู้ว่า เป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่มีความสำคัญอีกองค์หนึ่งของชนชาติสยามเราก็คือพ่อขุนผาเมืองเนาะวันนี้เราแค่นี้ก่อนนะ โอเคเนาะวันนี้คุยกันแค่นี้นะครับบ๊ายบายแม่ปลิก บ๊ายบาย